เป็นภาพข่าวเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานะคะ คุณแม่ปรานี อุ่นพรมนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ก็ได้เข้าร่วมพิธีมอบโคกระบือให้กับเกษตรกรเพื่อการกุศล โดยมีครัวเรือน โคกหนองนาเป็นครัวเรือนเป้าหมาย 161 ครัวเรือนนะคะ รวมทั้งโคกระบือทั้งหมด 161 ตัวที่ได้มอบให้เพื่อเป็นการกุศล ณ วัดสุทธาราม บ้านอาฮาม ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เจ้าคุณพระไม่ได้ ออกมาปฏิบัติภารกิจนะคะ แต่คุณแม่ก็ออกมาแทนนะคะ เราก็ได้ชื่นชม บารมีของท่านส่งผ่านถึงเจ้าคุณพระสินีนาฏแทนกันนะคะ